ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา จากนี้ไปคุณจะได้รับฟังรายการสบายสบาย โดยนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสบายสบายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วง 9:15 น.ถึง 11 น.กับเรื่องราวของสุขภาพ สิ่งแวดล้อมและก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เราจะเจอกันในช่วงเวลาแรกนะคะ กับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในช่วงโลกสีเขียว และต่อด้วยเรื่องราวน่ารู้จากสภากาชาดไทย ส่วนชั่วโมงที่2นั้นจะเน้นเรื่องราวของสุขภาพโดยศาสตร์การแพทย์ทางเลือก และก็ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ ช่วงแรกของรายการเรามารับฟังกันนะคะว่าโลกสีเขียววันนี้มีอะไรมาฝากกันไปรับฟังกันเลยค่ะ
ช่วงโลกสีเขียว
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับรายการสบายสบายกับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญในช่วงโลกสีเขียวนะคะคุณผู้ฟังคะเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยคุยกันเรื่องสิ่งแวดล้อมก็จะคุ้นกับคำว่าก๊าซเรือนกระจกกันแล้วนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้การวัดค่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรามีแอปพลิเคชันเรามีวิธีการในการวัดเยอะแยะมากมายเราสังเกตได้จาก PM 2.5 เราก็มีแอปพลิเคชันเพื่อที่จะตรวจสอบว่าค่า PM 2.5 วันนี้เท่าไหร่ยังไงที่ไหนที่มีความเบาบางของ PM 2.5 หรือที่ไหนที่มีความหนาแน่นมากเช่นเดียวกันค่ะเรื่องอื่นๆก็อาจจะทำเป็นแอปพลิเคชันได้ก๊าซเรือนกระจกก็เหมือนกันค่ะมีการออกแบบเป็นแพลตฟอร์มเอาไว้เพื่อที่จะรายงานปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรต่างๆได้รายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกเราอยู่กับท่านผอ.เกียรติชัยไมตรีวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณฝนครับ
ค่ะผอ.เกียรติชัยคะคือก๊าซเรือนกระจกเนี่ยได้ยินบ่อยมากเลยเอาเป็นภาพรวมนิดนึงละกันสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
คือก่อนอื่นต้องเข้าใจนะแก๊สเรือนกระจกเนี่ยมันไม่ได้เป็นแก๊สพิษนะครับ มันก็จะเป็นแก๊สที่มันเกิดจากการเผาพวกเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับที่และแก๊สเรือนกระจกส่วนเนี้ย มันก็จะไปสะสมอยู่บนบรรยากาศนะครับแล้วก็ยังค้างอยู่ รอบโลกของเรานะมันไม่เหมือนกับไอ้แก๊สพิษอื่นๆนะซึ่งมันเวลามันเกิดแล้วมันกระทบกับคนเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาอย่างเช่น PM อย่างนี้เป็นต้นนะ PM เนี่ยถ้าเรากระทบเข้าไปมันเข้าไปที่ปอดมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพเราทันทีแต่ว่าตัวแก๊สเรือนกระจกเนี่ยมันเป็นแก๊สที่ไม่ใช่เป็นแก๊สพิษครับไม่มีผลกระทบต่อร่างกายนะครับแต่ว่าเมื่อมันไปสะสมอยู่บนพื้นที่ของอากาศข้างบนประมาณ10กิโลเนี่ย มันก็จะมีการ สร้างภาวะที่เรียกว่าเรือนกระจกขึ้นนะ แล้วก็ทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยในภาพรวมเนี่ยมันร้อนขึ้นนอกจากตัวแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้เนี่ยมันยังเกิดจากกระบวนการอุตสาหกรรมก็ได้ มันเกิดจาก process อื่นๆได้ด้วยนะครับแล้วยังมีแก๊สตัวอื่นอีกครับที่เกิดจากการหมักตัวไม่ใช่เกิดจากการเผา เช่นเกิดจากขยะเกิดจากของเสียต่างๆเนี่ยหรือเกิดจากปศุสัตว์แล้วก็กระบวนการทางการเกษตรเนี่ยแก๊สพวกนี้ก็เรียกว่าแก๊สชีวภาพ แก๊สชีวภาพพวกนี้หรือแก๊สมีเทนเนี่ยมันก็เป็นแก๊สเรือนกระจกอีกประเภทหนึ่งก็พวกนี้ก็ไปสะสมอยู่เหมือนกัน นั้นมันลักษณะของแก๊สพวกนี้มันเกิดจากกิจกรรมของเราถ้าเราไปทำให้มันเกิดแก๊สตัวนี้ขึ้นเนี่ยเราก็ถือว่าเรามีส่วนร่วมในการปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะครับนี่พูดคร่าวๆแล้วกัน นั้นเจ้าแก๊สเรือนกระจกเนี่ยวันนี้คนก็เริ่มรังเกียจแล้วก็มองว่ามันเป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เกิดภัยอันใหม่ นอกเหนือจากภัยที่ทำให้ สุขภาพของเราเนี่ยมีปัญหาเนี่ยแต่ว่าไอ้เจ้าแก๊สเรือนกระจกเนี่ยมันกลับมีภัยเหนือกว่าคือมันทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆเกิดผลกระทบทางด้านการเกษตรผลกระทบทางน้ำผลกระทบทาง สภาพแวดล้อมทั่วๆไปเรื่องป่าเรื่องความแห้งแล้งและน้ำท่วมเป็นต้น มันก็เลยทำให้คนเกลียดกลัวแล้วก็มาพยายามลดมัน ลดไอ้เจ้าตัวนี้ซึ่งวิธีการวัดเนี่ยมันจะแตกต่างจาก PM 2.5 การวัดของเขาเนี่ยจะเป็นการวัดไอ้ผลลัพธ์ของที่เราใช้เช่น
ค่ะ
ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลไปเท่าไหร่ มีขยะเท่าไหร่ มีการผลิตทางด้านเกษตรเท่าไหร่มีการผลิตทางด้านอุตสาหกรรมเท่าไหร่เราก็เอาข้อมูลพวกนี้ครับไปคำนวณ มันจะไม่เหมือนกับการที่ใช้เครื่องมือไปตรวจสอบอย่างเช่น PM เราอะสมมติ PM ของวันนี้วันที่10เนี่ยนะครับเราก็จะเช็คได้แต่ว่าถ้าเป็นแก๊สเรือนกระจกเนี่ยมันต้องเช็คกลับไปถึงว่าใน1เดือนที่ผ่านมาใน1ปีที่ผ่านมาอะไรเป็นต้นแล้วก็ต้องเอาตัวนี้มาคำนวณซึ่งมันก็จะมีวิธีคำนวณของเขาอย่างกรณีของประเทศไทยเนี่ยนะครับหนึ่งสมมติ ตัวเลขที่ล่าสุดที่เป็น Official เนี่ยในปี 2018 ซึ่งย้อนกลับไปเยอะเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากไอ้ข้อมูลแบบเนี้ยมันเก็บจากทุกภาคส่วนมันใช้เวลาเยอะ แล้วก็พอได้ก็มาข้อมูลมันก็มาคำนวณเนี่ยเราพบว่าประเทศไทยปล่อยอยู่ถึง370กว่าล้านตันนะปล่อยออกไปเนี่ยจากทุกภาคส่วนนะไม่ว่าจะเป็น พลังงานไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าแก๊ส ไอ้มีเทนจากกระบวนการเกษตร จากเรื่องของเสียอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงเรื่องพวกเราไปตัดไม้อะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยก็370กว่าขณะที่เรามีต้นไม้ อยู่ในภาคเกษตร กับภาคป่าไม้ทั้งหลายเนี่ย มันเก็บกักเก็บอยู่ได้86ล้านตันสุทธิแล้วเนี่ยแก๊สเรือนกระจกที่ออกไปจากประเทศไทยอ่ะทีนี้เขาวัดเป็นประเทศนะ ว่าประเทศไทยเนี่ยปล่อยเท่าไหร่ก็ปล่อยอยู่200กว่าล้านตัน ซึ่งประเทศไทยกำลังตั้งเป้าว่าไอ้200กว่าล้านตันที่เราปล่อยในพ.ศ. 2018เนี่ย เราจะ ไปลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนนะให้เป็นสุทธิเป็นศูนย์แปลว่าเราปล่อยกับการเก็บเนี่ยจะสมดุลกันคือเราจะพยายามลดการปล่อยจาก300กว่าเนี่ยซึ่งในนั้นน่ะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่200กว่า ให้มันลดลงแล้วก็ไปเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มันมากขึ้นจนสมดุลในภายในปี 2050 อันนี้คือเป้าหมายประเทศไทยที่ท่านนายกนะครับไปประกาศไว้นี่เป็นเป้านี่ประเทศไทยนะว่าจากการปล่อยอยู่นะวันนี้จะต้องลดลงละ แล้วก็ต้องไปเพิ่มพื้นที่สีเขียวในการดูดกลับด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง
อืม
แล้วก็เราก็บอกว่าสุดท้ายแก๊สเรือนกระจกทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นแก๊สมีเทนเอ่ยจากภาคเกษตรจากภาคเวสเนี่ยรวมถึง เรื่องอื่นๆด้วยเนี่ยจะต้องสุทธิเป็นศูนย์เหมือนกันในปี 2065 อันนี้คือสถานการณ์ของเราคือเรารู้ตัวเอาว่าเราปล่อยเท่าไหร่เรากำลังออกมาตรการต่างๆเพื่อจะลด การปล่อยของประเทศไทยซึ่งอันนี้ถือว่ามีส่วนร่วมสำคัญของโลกนะครับเพื่อว่าโลกเราตอนนี้เริ่ม กังวลความเสี่ยงใหม่ความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งถือว่ามันร้ายแรงมากเพราะว่ามันกระทบต่อโลกของเราใบนี้เลยถ้าเราไม่ช่วยกันทำเนี่ย ที่เราร่ำรวยมาเรามีเงินทองสังคมดีบริษัทกำไรเนี่ยไม่มีความหมายเพราะไม่มีที่อยู่ เพราะฉะนั้นโลกวันนี้จึงต้องทำทุกเรื่องเลยที่ทำให้ทุกประเทศจะต้องมาบูรณาการร่วมกันครับอันนี้สถานการณ์นะครับประเทศไทยก็เป็นประเทศถือว่าเราปล่อยเยอะไหมเราปล่อยประมาณ 0.9% ขณะเดียวกันเราได้รับผลกระทบเนี่ยสูงนะเพราะประเทศเราอยู่ใกล้เส้นศูนย์เวลาโดนผลกระทบเนี่ยเราโดน1ใน9
ค่ะ
1ใน9เลยคือเป็นประเทศระดับ9ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปเนี่ยถามว่าคุ้มไหมในการทำแบบนี้คุ้มไหมเพราะว่าถ้าเราไม่มีส่วนร่วมเราก็จะโดนหนักกว่านะครับอันนี้คือสถานการณ์ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้การมีส่วนร่วมของการที่ว่าเราไปมีส่วนร่วมในการทำบาปในการที่จะปล่อยเจ้าแก๊สเรือนกระจกด้วยหรือเปล่า จึงถูกนำมาให้ เกิดขบวนการประเมินของทุกภาคส่วนที่มีความเกี่ยวข้องนะครับจึงต้องมีการประเมินเขาเรียกว่า carbon footprint carbon footprint นะครับแล้วก็ องค์กรเนี่ยก็เป็นตัวหลักเลยที่เป็นตัว drive เลยเพราะว่าองค์กรเนี่ยเป็นผู้ตัดสินใจในการทำนู่นทำนี่ ผลิตนั่นผลิตนี่ ดำเนินธุรกิจนะครับก็เพราะฉะนั้นเขากำลังรณรงค์ที่จะให้องค์กรเนี่ยเป็นตัวหลักใหญ่ในการที่จะประเมินตัวเองที่ว่าปล่อยเท่าไหร่มีส่วนร่วมเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ คือที่ผ่านมาเนี่ยเราวัดค่าก๊าซเรือนกระจกยังไงคะ แล้วณตอนนี้คือมีการออกแบบแพลตฟอร์มมา ก็เลยอยากถามว่าไอ้ตัวแพลตฟอร์มที่ออกแบบมากับการวัดค่าแบบเก่าเนี่ยมันต่างกันยังไงคะ
คือวิธีของเราเนี่ยที่อธิบาย basic แล้วก็คือว่า
ค่ะ
ต้องไปรู้ว่าเราทำกิจกรรมในอดีตไว้อย่างไร ต้องก็มีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วจากเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยต้องเอามาคูณกับตัวที่เรียกว่าอัตราการปล่อยของแต่ละข้อมูลนั้นในการคำนวณพวกนี้เดิมทีเราจะใช้เป็น Excel ก็คือมีกระบวนการ calculation sheet นะครับแล้วก็ยุ่งยาก ข้อมูลเข้ามาแล้วก็มาคูณกันใน worksheet นะครับ และต้องทำแบบนั้นด้วยโดยต้องเก็บข้อมูลที่ได้รับความเชื่อถือด้วย มันไม่เหมือนกับระบบของ PM เนี่ยซึ่งเราเอาเครื่องมือเนี่ยมาตรวจอากาศในเวลานี้เราจะรู้เลยว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมไม่เหมือนกันแบบนี้มันต้องไปหาอดีตเพราะฉะนั้นไอ้แพลตฟอร์มเนี่ยมันหรือตัว worksheet ของการทำแก๊สเรือนกระจกจึงมีความยุ่งยากกว่านั้นเป็นเกิดความคิดว่าถ้าเราต้องหาทางที่จะทำให้การคำนวณพวกนี้ มันทำให้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นเข้ามาที่ worksheet ตัวนี้ง่ายขึ้น โดยทำเป็นแพลตฟอร์มไอ้คำว่าแพลตฟอร์มมันก็คือพยายามให้คนเข้าถึงง่ายๆไม่ใช่ว่าโอ้โหหา worksheet ยากมากซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราให้ดาวน์โหลด worksheet ตัวนี้เอาไปใช้ซึ่งดาวน์โหลดไปมันจะเป็น Excel ซึ่งการกรอกการอะไรมันก็จะยุ่งเนี่ย ดังนั้นวันนี้ก็เลยพัฒนาตัว ระบบคำนวณพวกนี้ให้มันง่ายนะครับให้มันง่ายขึ้น ทำเป็นแพลตฟอร์มคือใครใครก็ได้เข้ามาก็ต้องเข้ามาลงทะเบียนก่อน แล้วก็ตั้ง password ตัวเองแล้วก็เข้าไปในระบบ แล้วก็ต้องกรอกข้อมูลอย่างไรก็ตามก็ต้องกรอกข้อมูล ของสิ่ง ที่กำหนดในแต่ละระบบเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น เขาจะแบ่งเป็น scope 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 นะว่า scope หนึ่งของคุณเป็นไง scope สองเป็นไง scope สามเนี่ยเป็นต้นนะครับก็ง่ายๆก็คือพยายามทำให้การคำนวณพวกนี้ มันง่ายเพราะว่าในระบบที่ได้รับความเชื่อถือว่าปล่อยเท่าไหร่เนี่ยมันมีมาตรฐานสากลอยู่มันไม่ใช่เราคิดเองนะครับมันจะต้องใช้มาตรฐานที่คนอื่นเขาเทียบกันได้ นะครับที่มาที่ไปก็เป็นแบบนี้เราก็เลยมีความมุ่งหวังว่า ดังนั้นเนี่ยองค์การบริหารจัดการแก๊สเรือนกระจกนะซึ่งเราก็อยากให้ทุกภาคส่วนมาประเมินตัวนี้กัน แล้วก็ถูกต้องตามมาตรฐานสากลด้วยก็เลยต้องพัฒนาระบบให้มันง่ายแต่ต้องรักษาความถูกต้องและแม่นยำขึ้นนะครับประมาณนี้
ค่ะงั้นแสดงว่าแพลตฟอร์มที่ออกมาเนี่ยออกมาสำหรับ องค์กรมากกว่าเป็นตัวบุคคลหรือเปล่าคะคือถ้าจะกล่าวว่าคนใช้งานน่าจะเป็นใคร
จริงๆ จริงๆแล้วอ่ะเราทำหมดเลยครับก็คือว่าองค์กร เนี่ยที่เป็นองค์กรเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าองค์กรเนี่ยได้รับ การมองว่า มีความสนใจจากนักลงทุนนะ คือนักลงทุนเนี่ยที่เขาจะมาซื้อหุ้นเนี่ย เขามีความสนใจ ที่เขาจะซื้อจากองค์กรต่างๆเนี่ยมันยั่งยืนหรือเปล่า โดยหลักของ ESG หรือเรียกว่าหลักของความยั่งยืนเนี่ยนะครับก็คือ Environment Social and Governance เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันกำหนดเหมือนกันครับว่าองค์กรไหนเนี่ยปล่อยแก๊สเรือนกระจกเยอะ มันมองว่าไม่ยั่งยืน มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของกลต.เนี่ย กำหนดให้องค์กรที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับต้องรายงาน นั้นนี่เขากำหนดให้องค์กรนะรายงานเพราะฉะนั้นองค์กรก็เลย active มากเลยที่ต้องรายงานตัวเองนะ อันนี้เป็นที่มาที่ไปที่เป็นความต้องการเลยเพราะเป็นความต้องการว่าถ้าบริษัทเราอยู่ในตลาดทรัพย์เนี่ยเราต้องรายงานขององค์กร นี่เป็นเพราะว่าอะไรเพราะนักลงทุนเขาต้องการข้อมูลของการปล่อยขององค์กร องค์กรเนี่ยจะวัดเป็นปีฮะก็คือว่าเช่นว่าปีนี้ปล่อยเท่าไหร่ เขาจะวัดไม่ใช่เป็นวัดว่าณวันนี้ปล่อยเท่าไหร่ไม่ใช่ต้องว่า1ปีที่ผ่านมาเนี่ยปล่อยเท่าไหร่ครับแล้วก็มีการคำนวณแล้วก็ไอ้ตัวนี้ต้องอยู่ในรายงานความยั่งยืนขององค์กรครับ ว่าเช่นสมมติว่าเราไปปิดบัญชีของเราเนี่ยเราปิดบัญชีกำไรขาดทุนออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องปิดบัญชีความยั่งยืนเราด้วยว่าเราเนี่ยปล่อยแก๊สเรือนกระจกเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปขององค์กรจึงมีความน่าสนใจและต้องมีมาตรฐานสากลด้วยนะครับแต่ว่าที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่แค่องค์กรเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามีแอปพลิเคชันที่วัดเรื่องบุคคลด้วยนะว่า
ค่ะ
ใน1ปีของคนเราเนี่ยเราใช้ไฟฟ้าไปเท่าไหร่เราเดินทางด้วยรถของเราเท่าไหร่เรามีปล่อยขยะเท่าไหร่เราไปซื้อของซื้ออะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยแก๊สเรือนกระจกเนี่ยอย่างไรเราก็สามารถประเมินได้ตัวนี้ก็มีการประเมินบุคคลเป็นปีเหมือนกัน เราจะมีประเมินเข้าไปที่ผลิตภัณฑ์ด้วยว่า ผลิตภัณฑ์1ชิ้นเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการปล่อยแก๊สเรือนกระจกเท่าไหร่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องผลิตภัณฑ์ก็มีหรือจะเอาสั้นๆเข้ามาก็คือเรื่องอีเวนต์ วันนี้มีการประเมินถึงเรื่องว่าเวลาประชุมหนึ่งครั้งเวลาจัดเทศกาลหนึ่งรายการเนี่ยมันปล่อยแก๊สเรือนกระจกเท่าไหร่ใช้ไฟฟ้าโดยการมีการคำนวณว่ารายการเนี่ยใช้ไฟฟ้าไปเท่าไหร่มีการเดินทางใช้พลังงานและฟอสซิลไปเท่าไหร่มีการปล่อยขยะเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนั้นวันนี้มันถึงไม่ใช่ว่าแค่มีองค์กรแต่องค์กรเนี่ยมันเป็น official ที่เขาต้องการโดยนักลงทุนครับ และต้องการในรายงานการ ความยั่งยืนซึ่งตอนนี้เขาเรียกว่า One Report กำหนดว่าในปี 2565 เป็นต้นไปเนี่ยตามกฎหมายกฎของกลต.เนี่ย บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ต้องมีการรายงานการปล่อยแก๊สเรือนกระจก ระดับองค์กรด้วยนะครับใน scope ที่1กับ scope ที่2อธิบายก็คือ scope ที่1แปลว่าองค์กรเนี่ยเป็นคนปล่อยเองเป็นคนตัดสินใจเองที่จะ ใช้น้ำมัน หรือใช้ไฟฟ้าใช้น้ำมันหรือผลิตอะไรต่อมีอะไรด้วยตนเองแต่ถ้า scope 2เนี่ยคือเราไม่ได้ปล่อยเองแต่เราไปซื้อไฟฟ้ามาอย่างเงี้ย แล้วไฟฟ้าเนี่ยซื้อจากสายส่งจำนวนไฟฟ้าทุกอันเนี่ยก็จะมีส่วนในการปล่อยแก๊สเรือนกระจกด้วยแต่เราไม่ได้เป็นคนปล่อยโดยตรงเพราะเราเป็นคนซื้อไฟฟ้าเฉยๆอันนี้เรา scope 2นะจริงๆมี scope 3ด้วยแต่ว่าวันนี้เขากำหนดให้รายงานเฉพาะ scope 1กับ scope 2ก่อนอีก 2-3 ปีเนี่ยก็จะมีการรายงาน scope 3ด้วย scope 3คือไปซื้อของอะไรมาจะต้องรายงาน ซื้อมามีการปล่อยแก๊สเรือนกระจกเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะองค์กรก็จะถูกกำหนด และองค์กรไหนก็ตามที่ปล่อยน้อยจนถึงเรียกว่า net zero ก็จะเป็นองค์กรที่ยั่งยืนมากเพราะว่าเป็นการทำธุรกิจที่ไม่ไปเกิดเป็นสาเหตุให้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเลยองค์กรไหนที่ปล่อยเยอะก็เป็นองค์กรที่อันตรายเพราะว่าจะเป็นองค์กรที่มีความเสี่ยงอาจจะต้องถูก ผลกระทบมากมายจากระบบของกฎหมายต่างๆที่เขาไม่อยากให้ปล่อยนะครับงั้นองค์กรพวกนี้ไม่ควรสนับสนุนเรื่องการลงทุนนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมต้องมาวัดกันด้วยนะครับประมาณนี้ครับ
อ๋อค่ะแล้วการที่อยู่ในกลุ่มขององค์กรกับการที่อยู่ในกลุ่มของผู้คนเนี่ยคือมันจะได้ประโยชน์จากตัวแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะอยากให้อธิบายสักนิดหนึ่งว่าคือองค์กรได้อะไร
ใช่ครับคราวนี้
ตัวคนได้อะไร
คือตอนนี้องค์กรที่ได้ตอนนี้ก็คือได้ว่าองค์กรต้อง declare ตัวเองว่าเป็นองค์กรยั่งยืนหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
นะครับถ้าองค์กรตัวเองปล่อยแก๊สเรือนกระจกในระดับสูงบางคนเนี่ยยังไม่สนใจจะปล่อยยังไม่สนใจจะวัดของตัวเองเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าตัวเองปล่อยเท่าไหร่นะครับก็จะคล้ายๆว่า classify ตัวเองไม่ได้ นั้นขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับผมยกตัวอย่างของคนเราแล้วไม่รู้ว่าเราความดันโลหิตสูงหรือเปล่าเนี่ยแล้วเราไม่เคยวัดเลย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าความดันโลหิตสูงหมายถึงอะไรเงี้ย ขั้นแรกเนี่ยต้องมาวัดก่อนนะว่าความดันคุณเท่าไหร่ แล้วถึงจะรู้ว่าเกินเท่าไหร่ถึงสูงอะไรเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ มันเป็นการ ส่งเสริมให้เรามาวัดกันก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะเริ่มมีละ กฎหมายหรือขบวนการอย่างเช่นความยั่งยืนเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณปล่อยเท่าไหร่เนี่ย องค์กรที่ยั่งยืนเนี่ยจะต้องมีคำว่า net zero แล้วแปลว่าคุณจะต้องเลิกปล่อยแล้วคุณต้องกำหนดแผนของคุณแล้วว่าคุณจะเลิกปล่อยเมื่อไหร่ ถ้าองค์กรคุณไม่กำหนดตัวเนี้ยเป็นคุณองค์กรที่คุณไม่ยั่งยืนแล้วเพราะคุณจะอยู่ได้ไม่ยาว เพราะคุณมีส่วนร่วมในการจะทำลายโลก แห่งนี้นะครับอันนี้ก็คือกระแสของเราที่เรียกว่าทำไมถึงเกิดขบวนการที่ว่าประเทศก็ยังตั้งเป้าเป็น net zero แล้วเมื่อประเทศตั้งเป้าเป็น net zero องค์กรเนี่ยถ้าไม่เป็น net zero องค์กรจะขายของได้ไหมองค์กรจะถูกสนับสนุนไหมนะอันนี้ก็เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นแรงผลักและก็เป็นประโยชน์ต่อเขาว่าเขาต้อง declare มิฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถที่จะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ได้ตอนนี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับมีเรื่องเดียวคือตอนนี้คือองค์กรเนี่ย declare ตัวเองว่าเป็นองค์กรยั่งยืน เท่านั้นนะวันนี้นะแต่ต่อไปข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เรียกว่าถ้าเขามี incentive ในเรื่องของ BOI หรือ incentive ในเรื่องของว่าองค์กรแบบนี้จะได้ประโยชน์ทางภาษีอะไรต่อมีอะไร ถ้าเกิดอย่างเงี้ยก็จะมาได้เหมือนกันโดยระบบวัด นะครับ อันนี้ก็เป็น incentive แต่ปัจจุบันเนี้ยเฉพาะเรื่อง ESG เกี่ยวข้องกับนักลงทุน เป็นหลักนะครับ ส่วนบุคคลเนี่ยเป็นเรื่อง personality เลย เป็นเรื่องที่ว่าเขามีความเป็น leadership แล้วมีความรู้สึกเป็นรับความผิดรับความรับผิดชอบส่วนตัวเท่านั้น แล้วก็เขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าฉันปล่อย สมมุติว่าอย่างผมเคยปล่อยแก๊สเรือนกระจกปีปีนึงเนี่ยผมจะประเมินทุกปีเนี่ยประมาณสัก6ตัน7ตัน บางปีก็6ตันอะไรเงี้ย8ตัน ถ้าเดินทางเยอะก็8ตัน ผมไม่อยากจะทำลายโลก ดังนั้นผมรู้ว่าผมปล่อย8ตัน ผมก็ไปซื้อเครดิต หรือตัว offset มาลบ โดยยอมที่จะไปสนับสนุนโครงการลดแก๊สเรือนกระจกจากคนอื่นเอามาลบ ก็เป็นการได้ว่าถ้าบุคคล test ไปเนี่ยก็เพื่อจะรู้ว่าตัวเองปล่อยเท่าไหร่ แล้วก็แสดงตัวรับผิดชอบ ที่จะไม่มีส่วนร่วมในการที่จะ ทำให้แก๊สเรือนกระจกมันสูงขึ้น โดยไปสนับสนุน หรือไปซื้อเครดิตมา offset เนี่ยอันนี้คือเป้าหมาย หรือจะเป็นอีเวนต์ก็เหมือนกัน วันนี้อีเวนต์เนี่ยเขาไม่มีมากฎหมายบังคับนะครับ แต่มันก็มี ในเรื่องธุรกิจว่าถ้าองค์กรไหนหรือบริษัทไหนที่มีการประเมินเนี่ยจะได้รับการนิยมจากลูกค้ามากกว่า เพราะอย่างเช่นลูกค้าต่างประเทศเนี่ยที่มาประชุมที่ศูนย์เศรษฐกิจวันนี้เนี่ยก็จะมีคำถามว่าคุณมีการประเมิน footprint ไหมคุณทำเป็น net zero event หรือ carbon neutral event ได้ไหม หมายว่าประเมินแปลว่าต้องประเมินการปล่อยตัวเองก่อน แล้วก็ ซื้อเครดิตมา offset มันจะแสดงถึงความรับผิดชอบได้ เพราะว่าลูกค้าอยากจะรับผิดชอบ ไม่อยากจะมาประชุมเฉยๆอย่างอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น demand ของลูกค้า demand ของกิจกรรมเนี่ยมันเริ่มมากเข้ามา แต่มันไม่ได้เป็นเรื่องของกฎหมายที่กำหนดว่าเฮ้ยทุกคนจะต้องทำตอนนี้นะครับ ยังไม่ต้อง แต่ที่จะมาแน่ๆคือสายการบินครับ สายการบินเนี่ยต่อไปข้างหน้าเนี่ย ICAO เขากำหนดว่าเมื่อเราจะบินเนี่ยเราจะต้องมีการประเมินการปล่อย นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นไอ้แพลตฟอร์มของการบินเนี่ยก็จะมีตอนนี้แพลตฟอร์มการบินก็มีนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการประเมินเลย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าเครดิตในการออฟเซ็ตในการบินของเราด้วยนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้เรื่อง footprint เนี่ยมันก็เลยต้องเป็นมาตรฐานต้องเป็นความง่ายเป็น แล้วก็ถูกต้องนะครับ แบบเป็นต้นครับ
ค่ะ คือตอนแพลตฟอร์มเนี่ยออกแบบมานานหรือยังคะ แล้วตอนนี้มีองค์กรที่มาใช้เนี่ยเยอะแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
อ๋อ คือจริงๆแล้ว เป็นความกำหนดของตลาดของกลตใช่ไหมครับ แล้วก็ TGO เองเนี่ยได้ทำเรื่องนี้มานานแล้ว เราก็เลยปรับ มาตรฐานต่างๆเนี่ยให้สอดรับกับทางกลต นะครับนั้นตัวนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ย TGO จะทำทั้ง3 scope เลย scope 1ทำด้วยตัวเอง scope 2ซื้อไฟฟ้า scope 3ไปซื้อของมา วันนี้เราก็จะปรับตัวเนี้ยเพราะบางที ในตลาดทรัพย์เวลาเขามา มาขอรับรองจากเราเนี่ยเราได้ถาม scope เนี่ยเขาจะไปรายงานยากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายก็คือว่าผู้ใช้จริงๆอ่ะคือบริษัทในตลาดทรัพย์มี200กว่าบริษัทนะครับก็จะต้องการตัวเนี้ยแค่200บริษัทเนี่ย TGO ก็ทำให้ไม่ทันละก็เลยต้องเป็นไงต้องทำให้ทุกคนเนี่ยมาเข้าแพลตฟอร์มแล้วก็เช็คตัวเองก่อน แล้วหลังจากนี้แพลตฟอร์มเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันจะง่ายแล้วมันจะเข้า web-based แล้วก็ผู้มันถ้าเกิดเราต้องการรายงานที่เป็น Official เนี่ยเราต้องมีผู้ตรวจสอบ พอมีผู้ตรวจสอบเนี่ยแพลตฟอร์มนี้เนี่ยจะ allow ให้ผู้ตรวจสอบเนี่ยเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้แล้ว มาตรวจสอบข้อมูลและข้อมูลของผู้ตรวจสอบกับผู้กรอกข้อมูลเนี่ย จะเข้ามาที่ทาง TGO และ TGO ก็จะรับรองตัวการปล่อยให้ได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ครับ
ค่ะ
งั้นผู้ใช้ก็จริงๆมันเพิ่งจะอัปเดตเมื่อปีนี้นะครับเมื่อปลายปีนี้ นะครับเป็นตัว web-based แต่เดิมทีมันเป็นแค่ Excel แต่ตัวที่เราทำเพิ่มเติมแล้วก็คืออีเวนต์กับบุคคลเนี่ยเราทำเป็นแอปพลิเคชัน เพราะซึ่งมันจะสะดวกพอสมควรเหมือนกันนะตัวแอปพลิเคชันแล้วก็มีสำหรับแอปพลิเคชันสำหรับเรื่องของอีเวนต์ต่างๆเรื่องของ tourism เรื่องของกีฬา เรื่องของบุคคลอันนี้ไปทำเป็นแอปพลิเคชันแต่ถ้าเป็น organization เนี่ยเราทำเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น web-based ครับ เพราะว่ามันมีความยุ่งยากนิดนึงเพราะมันต้องเก็บข้อมูลทั้งปีเลยแล้ว ก็มีข้อมูลเยอะหน่อยครับ
คือถ้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วอันนี้มันไม่น่าสงสัยแล้วเพราะว่าเขาบังคับให้ทำเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีองค์กรที่ยังไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเขาสนใจ
ใช่ใช่ มี
อยากจะใช้แพลตฟอร์มอย่างเงี้ยต้องทำยังไงอะไรยังไง
มีฮะ ถ้ามีสนใจตัวเองก็เข้ามาในเว็บไซต์นี้ครับแล้วเว็บไซต์ก็คือ cfoplatform.tgo.or.th เนี่ยเข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาในเว็บไซต์ก็มา register แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นข้อมูลตัวเองก่อนก็ได้ก็กรอกข้อมูลที่เราใช้เช่นพลังงานใช้เบนซินไปเท่าไหร่ใช้ดีเซลเท่าไหร่ ใช้น้ำมันเตาไปเท่าไหร่นะครับในปีหนึ่งแต่เราก็ต้องซื่อสัตย์ในตัวเองเรากรอกตัวเลขกันเพราะเราไม่มีผู้ทวนสอบใช่ไหมใช้ไฟฟ้าไปเท่าไหร่ใน scope 2อย่างเงี้ยนะครับหรือใช้ LPG ใช้อะไรแล้วคือกรอกข้อมูลตามมันจะมีคำแนะนำหมด ซึ่งจะทำให้องค์กรนั้นเนี่ยรู้ตัวเองก่อน แม้ว่าตัวเองจะไม่ใช่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ตัวเองก็สามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยฉันปล่อย scope 1เท่าไหร่นะปีนี้ scope 2เป็นเท่าไหร่นะวันนี้มีกระแสของเขาเรียก voluntary คือเข้ามาเพื่อจะดูว่าตัวเองเป็นยังไง
ค่ะ
เพื่อเตรียมการแล้วก็เพื่อจะแสดงความรับผิดชอบว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันตั้งเป้าลดดีกว่าเพราะฉันมองแล้วว่าอนาคตเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยทิศทางของโลกเนี่ยเป็นแบบนี้นะซึ่งวันนี้ไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้เนี่ยเขาก็มี voluntary organization ที่เข้ามาใช้บริการครับแต่ถ้าเขาต้องการ certify ที่เป็นเป๊ะจริงๆเนี่ยก็คือเขาต้องมีผู้ทดสอบมาประกบด้วยนะครับแล้วก็ถึงจะได้ certify ที่เอาไปใช้นู่นใช้นี่ได้อย่างเป็น official ครับ
โอ้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์สนใจเนี่ยก็พิมพ์เข้าไปเลยว่า
ได้
CFO Platform มันก็จะเด้งมาใน Google เนาะว่ากันง่ายๆเลยแล้วคุณ
ใช่ CFO Platform
ก็เข้าไปในเว็บไซต์แล้วคุณก็กรอกตามที่เขากำหนดมา
ใช่ ถูก ไม่ใช่กรอก ขั้นแรกจะต้อง register ก่อน
Register ก่อน
ต้องใส่ชื่อองค์กรตั้ง password เสร็จแล้วตัวเองก็พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็เป็น user ละเราก็เข้าไปกรอกข้อมูล กรอกข้อมูลเสร็จมันจะปริ้นออกมาเลยฮะว่าตัวเองปล่อย scope 1เท่าไหร่2 2เท่าไหร่คืออันนี้คือ trust ตัวเองเพื่อใช้เป็น data ครับ
อ๋อค่ะนี่ก็ถือว่าไม่ยากเลยแล้วก็เปิดโอกาสให้หน่วยงานทั่วไปสามารถที่จะเข้าไปใช้ได้แม้กระทั่งบุคคลธรรมดาก็สามารถเข้าไปใช้ได้เหมือนกัน
บุคคลธรรมดาเข้าไปเนี่ยมันต้องเข้าไปในนามองค์กรนะเพราะอันนี้มันเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับประเมินองค์กร
ทำแยกกันเหรอคะไอ้ตัวนี้
ใช่ใช่
นี่คือแพลตฟอร์มขององค์กรแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแพลตฟอร์มของบุคคลก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเหรอคะ
แยกกัน ใช่ เป็นแอปพลิเคชันครับเป็นแอปพลิเคชัน
อ๋อเป็นแอปพลิเคชันแล้ว
ซึ่งอันนี้ต้องเข้าเป็นมือถือเลยนะอันนั้นตัวแอปพลิเคชันนั้นก็ไปดาวน์โหลดในมือไปโหลดแอปในมือถือครับถ้าเป็นเรื่องอีเวนต์ก็เป็นแอปในมือถือ
แอปในมือถือใช้ชื่ออะไรคะท่านผอพอจำได้ไหมถ้า
ครับ ขออภัยพอดี ยังจำไม่ได้
อันนี้เราเน้นองค์กรก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรื่องของมือถือและตัวบุคคลเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีแล้วกัน
ใช่ใช่ แต่ถ้าจะพูดถึงบุคคลเดี๋ยวจะมาว่ากันละเอียดเลยว่ามือถือเนี่ยมีอะไรบ้างดีกว่าเอาไหมฮะ
อ๋อได้ค่ะงั้นฝากทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของก๊าซเรือนกระจกซึ่งมันก็ยังจะต้องทำกันอย่างต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆค่ะเชิญเลยค่ะ
คือวันนี้นะครับกระแสของการต่อต้านการปล่อยแก๊สเรือนกระจกเนี่ยมันแรงนะครับมันก็จะเข้ามาถูกทุกวงการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น วงการนักลงทุน วงการผู้ให้กู้นะครับตอนนี้ผู้ให้กู้ทั้งหลายเนี่ยก็เริ่มจะต้องดูผู้กู้แล้วว่าปล่อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่อง customer ทั้งหลายเนี่ยเริ่มดูแล้วผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองซื้อ มันปล่อยเท่าไหร่จากองค์กรอะไร แล้วก็เริ่มที่จะอยากจะตระหนักรู้นะครับว่าเราควรรับผิดชอบที่จะไม่ปล่อยดีกว่า หรือถ้าจะปล่อยก็ต้องไปซื้อเครดิตมาออฟเซ็ตเพราะฉะนั้นกระบวนการวัดตัวเองในทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจเรานะครับเพราะฉะนั้นการที่รู้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นอย่างไรและปล่อยอยู่เท่าไหร่เนี่ย เป็นข้อมูลสำคัญนะครับ เริ่มตั้งแต่บุคคลเริ่มตั้งแต่อีเวนต์ไปจนถึงองค์กร หรือผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งทำให้เราค้าขายได้ มันก็เข้ามาเกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะสนใจเริ่มจากการวัดก่อนว่าเราเป็นอย่างไรหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องพยายามหาทางลดครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลดเราก็ถูกกดดันอยู่ดีเราก็จะถูกกดดันจากลูกค้าถูกกดดัน จากผู้กู้หรือผู้ลงทุนหรือจะเป็น กฎหมายตรงๆ ถ้าเราลดไม่ได้เราต้องชดเชยครับก็จะมีระบบชดเชยอีกก็มีการจะไปซื้อเครดิตมาเพราะฉะนั้นวันนี้กระแสนี้นะครับมาแน่ครับเพราะฉะนั้นเราควรจะดูตัวเองก่อนว่าเราอ่ะเป็นคนที่ปล่อยเยอะหรือปล่อยน้อยหรือจะมีโอกาสจะทำเครดิตครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เริ่มจากการวัดในแพลตฟอร์มที่เข้าไปดูเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าองค์กรเราตอนนี้สถานะสุขภาพเราเป็นยังไงครับก็เชิญชวนนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูสุขภาพของตัวเององค์กรไหนก็แล้วแต่ที่สนใจก็เชิญมาทดลองแล้วก็ใช้นะครับอันนี้เป็นมาตรฐานสากลนะครับเราจะรู้ว่าเราตอนนี้สุขภาพดีหรือไม่ดีอย่างไรแล้วก็เราเป็นองค์กรที่จะอยู่ในขอบเขตที่จะถูกสนับสนุนหรือจะถูกกฎหมายควบคุมครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ วิทยากรของเรานะคะ ผอ.เกียรติชัย ไมตรีวงศ์ ผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกนะคะ ให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ